โย่วันนี้เราจะมาแกะกล่องโดราเอม่อนกันครับว่าข้างในกล่องไหนจะได้ตัวไหนนะครับ นี่เลยมีทั้งหมดเก้า เอ่อรูปภาพนะมาดูกันว่าไหนจะได้ตัวไหนตื่นเต้นนะเอาจริงๆคือมันแอบรุนว่าเราแบบจะได้ตัวไหนมันรู้สึกว่ามันเป็นกล่องที่สุ่ม เออเดี๋ยวเรามาดูกันตื่นเต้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 นเต้น เฮ้ยทุกคนให้ทายว่าไหนได้ตัวไหนเอ่ย ให้ทายให้ทาย ทันทันทันแทนดันดันดันอุ้ย ถาดสีชมพูน่าจะได้ตัวที่สองแป้งทาสีนั่นเองโดราเอมอนทาสีนะครับ นี่น่ารักมากทุกคน เอาจริงๆถ้าใครอยาก ไปสุ่มเหมือนไหนก็ลองไปสุ่มกันดูที่ร้านทอยสครับชั้นสองเซ็นทรัลเชียงรายนะครับตรงข้ามกับ เออสาม บี บี เลยนะครับเน็ตนะครับ ชั้นสองนะครับชื่อร้านทอยสครับนะครับไม่รู้ว่า ใช่หรือเปล่าเดี๋ยวจะเอาพิกัดร้าน ไว้ท้ายคลิปนี้กันนะครับ ตื่นเต้นเดี๋ยวเราไปประกอบกัน อือหือ เอาจริงๆเนี่ยชอบโดราเอมอนมากชอบมาตั้งแต่เด็กๆแล้วเพราะเป็นอะไรที่เราดูตั้งแต่ เด็กๆเราอะโดราเอมอนชอบมากชอบโดราเอมอนที่สุดแล้ว ในบรรดาการ์ตูนนี้คือมีโดราเอมอนนี่แหละที่ถูกใจ น่ารักเดี๋ยวขอประกอบใส่ก่อนนะ นี่เราก็ต้องดูคู่มือกล่องด้วย ถูกหรือเปล่าถูกหรือเปล่า ถูกต้องถูกต้องก็จะเป็นแบบประมาณนี้เลยแทนน่ารักไหมทุกคน น่ารักมากโดราเอมอน จันจันตะดันตะคือโดราเอมอน <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราขอเพี้ยวขยะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราไปแกะกล่องที่สองกันอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะที่ แต่ละกล่องมันจะไม่เหมือนกันอันนี้เดี๋ยวมีเก้าภาพเหมือนกันซึ่ง ให้ทายว่า แต่นายก็มีใจว่าอยากได้ตัวนี้แต่ไม่รู้ว่าจะได้ตัวนี้หรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่า เอ้ยตื่นเต้นตื่นเต้นอีกแล้ว เอาจริงๆแบบไม่ชอบอะไรอย่างนี้เลยอะเอาจริงๆ โอ้โห ดูท้าหยิบก่อน <laughs> เฮ้ยหมดแล้ว ตัวไหนเนี่ยอุ้ยตัวนอนตัวนอนฟังเพลง นี่แต่อยากได้ตัวนี้แต่ไม่ได้อ่ะได้ตัวนี้จ้า แต่ก็ไม่เป็นไรน่ารักเหมือนกันจ้า ไปจ้าเราไปแกะกันต่อดีกว่าจ้าทุกคนนี่น่ารักแต่ตัวนี้เหมือนไม่ต้องแบบประกอบอะไรเยอะนะจ๊ะอันนี้ก็ เป็น ที่วิทยุฟังเพลงของโดราเอมอน น่ารักอ่ะจิ๋ว นี่จ้าน่ารักมากสำหรับสายเป็นแบบพวกสะสมของโมเดลหรือว่า เอออะไรอย่างงี้ก็คือจะคุ้มมากอันจริงๆซึ่งไหนก็ชอบนะน่ารักด้วย นะจ๊ะเดี๋ยวขอจัดมุมเฉยๆเดี๋ยวเราก็จะ อวดกันนะจ๊ะทุกคน หนึ่งสองสามแดแดน่ารักไหม น่ารักมาก น่ารักมากบ๊ายบายบ๊ายบาย